Salut ça va วันนี้นะคะ โมได้เลือกเพลงหนึ่งเพลงที่มีผู้ติดตามหนึ่งท่านได้ขอให้โมแปลค่ะ เพลงนี้ชื่อว่า Et demain Et demain คำว่า et เนี่ยแปลว่าและนะคะ ส่วน demain แปลว่าพรุ่งนี้นั่นเอง Et demain และพรุ่งนี้ล่ะนะคะ ซึ่งเพลงเพลงนี้ออกมาในช่วงที่มีไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ เพลงนี้ถูกร้องโดยคนดังหลายๆคนนะคะในประเทศฝรั่งเศส โดยเขาก็เลยตั้งชื่อแบบผู้ร้องว่า Le Collectif นะคะ Collectif นี่ก็คือเหมือนส่วนรวมอะค่ะ Le Collectif ก็คือเหมือนการรวมตัวคนขึ้นมาค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะจะพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่มีไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับท่อนที่หนึ่งค่ะ เขาร้องว่า Il a fallu en arriver là pour nous rassembler, prendre conscience de l'importance de l'humanité. Ce combat, c'est le monde entier qui doit le mener, car il n'y a pas de couleur ni de religion pour être confiné. เริ่มต้นนะคะ Il a fallu คำว่า avoir นะคะอันนี้มาจาก verbe avoir มากับ fallu fallu ก็มาจาก verbe falloir ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะคุ้นเคยกับรูปนี้ในปัจจุบันกาลก็คือ il faut นั่นเองค่ะ il faut ในรูป passé composé จะเปลี่ยนเป็น il a fallu ซึ่งมันก็แปลว่าต้องใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเกิดขึ้นในอดีต ต้องอะไร en arriver là เนี่ยจะเป็นสำนวนค่ะ arriver เนี่ยแปลว่ามาถึงใช่ไหมคะ en arriver là ก็คือการที่มาถึงสถานการณ์หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งค่ะ หรือผลลัพธ์ใดผลลัพธ์หนึ่งก็ได้ en arriver là ปกติอาจจะใช้แบบ en arriver อย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะมี là ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่บริบทด้วย ต้องมาถึงจุดจุดนี้หรือสถานการณ์นี้ pour เพื่อ nous rassembler แบบรวบรวมพวกเราเข้าด้วยกันเหมือนมาเป็นส่วนรวมกันนะคะ rassembler ก็คือการรวมตัวกัน nous ก็คือพวกเราค่ะ prendre conscience conscience เนี่ยแปลว่าสตินะคะ แต่ว่าพอมาใช้กับ prendre ก็คือการแบบมีสติหรือว่าตระหนักนะคะ prendre conscience อันนี้จะใช้ด้วยกันเนาะ ใช้กับ verbe prendre de l'importance prendre conscience de อะไรสักอย่าง อันนี้ก็คือ de l'importance ความสำคัญนั่นเองค่ะ นี่เป็นคำนามเนาะ l'importance เป็นคำนามเพศหญิง ตระหนักถึงความสำคัญของ l'humanité ก็คือ humanity มนุษยชาตินั่นเองค่ะ ถัดไป ce combat combat แปลว่าการต่อสู้นะคะ คือการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย ce ด้วยนะ มี ce C'est มันคือ le monde entier monde แปลว่าโลกใช่ไหมคะ entier เนี่ยแปลว่าทั้งหมด le monde entier ก็คือโลกทั้งหมดนี้คือทุกคนบนโลกหรือโลกทั้งใบนะคะ Qui doit le mener ที่จะต้อง doit มาจาก verbe devoir ที่แปลว่าต้องนะคะ ที่จะต้องนำมันค่ะ ก็คือเหมือนกับการต่อสู้นี้เป็นของโลกทั้งใบนั่นเอง ทุกคนจะต้องนำมันค่ะ Car y a pas de couleur ก่อนอื่นเลย car เนี่ยจะแปลว่าเพราะว่านะคะ ความหมายเหมือนกับ parce que เลยใช้แทนที่กันได้ car หรือว่า parce que เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ y a pas ตัวนี้ย่อมาจาก il n'y a pas ที่แปลว่าไม่มีนะคะ il n'y a pas y a pas de couleur ไม่มีสี ไม่มีสีและอะไรคะ ni de religion ก็คือไม่มีอันนี้แล้วก็ไม่มีอันนี้นะคะ ใช้ ni มาเชื่อม ไม่มีสีและไม่มีศาสนาค่ะ สีในที่นี้ก็คือสีผิว แล้วก็ศาสนานั่นเองนะคะ pour être confiné เพื่อที่จะถูกกักตัวนั่นเองค่ะ verbe ตัวนี้ช่วงนี้เราจะได้เห็นบ่อยนะคะ confiner ถ้าเป็นคำนามก็จะใช้คำว่า confinement confinement นะคะ ให้เห็นบ่อยมากนะคะ ช่วงโควิดนี้ ท่อนถัดไปค่ะ Il a fallu en arriver là pour les remercier. Ces héros du quotidien qui sont comptés sacrifient leur vie au nom de notre santé. Ces mêmes qui crient dans la rue, venez nous aider. เช่นเดิมนะคะเขาขึ้นมาว่า il a fallu en arriver là ต้องมาถึงจุดจุดนี้นะคะ สถานการณ์นี้ pour เพื่อที่จะขอบคุณค่ะ remercier ก็คือการขอบคุณนะคะ เป็น verbe ขอบคุณพวกเขา les ด้วยนะคะ ขอบคุณพวกเขา ces héros héros นี่ก็แปลว่า ฮีโร่นั่นเองนะคะ ซึ่งสังเกตว่า h ตัวนี้เป็น h aspiré เราจะไม่เชื่อมเสียงมานะคะ ces héros ไม่เชื่อมเสียง du quotidien quotidien ก็คือในทุกๆวันค่ะ สมมุติว่าสิ่งที่เราทำในทุกๆวันก็ใช้ quotidien ไปพูดถึงได้นะคะ ฮีโร่ของทุกวัน qui sont comptés เนี่ยจะแปลว่าเหมือนกับฟรีนั่นเองนะคะ คือเหมือนทำอะไรโดยที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนค่ะ ซึ่งคำว่า sans แปลว่าโดยปราศจากหรือโดยไม่มีอะไรสักอย่าง compter แปลว่านับใช่ไหมคะ เหมือนเรานับ หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็คือการ compter เป็น verbe sans compter ก็จะหมายความว่าไม่ได้นับแบบทำไปกี่ชั่วโมงต้องได้เงินเท่าไหร่อะค่ะ อาสาสมัครที่ทำงานโดยที่ไม่ได้รับเงินก็จะพูดได้ว่า sans compter นะคะทำโดยไม่ได้รับเงินนั่นเอง Sacrifice ก็คือเหมือนกับ sacrifice ในภาษาอังกฤษนะคะ อุทิศนั่นเองค่ะ Leur vie ชีวิตของพวกเขานะคะ au nom de เนี่ยจะแปลว่า pour หรือว่าสำหรับนั่นเองนะคะ ซึ่งข้างหลังแน่นอนต้องตามด้วยคำนามใช่ไหมคะ สำหรับสุขภาพของพวกเราค่ะ เขากำลังพูดถึงฮีโร่ก็คือคนที่ทำงานในระบบสาธารณสุขนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลหรือว่าอีกหลาย ๆ ท่านมากมายที่ทำงานในช่วงโควิดนี้ค่ะ ฮีโร่ของทุกๆวันที่โดยที่ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อุทิศชีวิตของพวกเขาเพื่อสุขภาพของพวกเราค่ะ Ces mêmes qui criaient dans la rue กลุ่มเดียวกัน mêmes เนี่ยจะแปลว่าเหมือนเดิมหรือว่าคนเดียวกัน กลุ่มเดียวกันนี้แหละที่ร้องเรียกในถนนนะคะ Venez มาจาก verbe venir แปลว่ามาใช่ไหมคะ มาช่วยพวกเรา Venez nous aider ก็คือมาช่วยพวกเรานั่นเองค่ะ aider ใคร aider nous นะคะ ถัดไปก็จะเป็นท่อนฮุกแล้วค่ะ Et demain fera quoi? Recommencera l'homme est comme ça. Et demain, ça sera nous, les maîtres du jeu, un point c'est tout. เอาแค่นี้ก่อนนะคะ Et demain แล้วพรุ่งนี้ on fera quoi? Fera ตัวนี้มาจาก verbe faire ที่แปลว่าทำ แล้วพรุ่งนี้เราจะทำอะไรล่ะ ผันอยู่ในรูป futur simple นะคะ เกิดขึ้นในอนาคต แล้วพรุ่งนี้เราจะทำอะไร On recommencera ก็คือเราก็จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เห็นไหมคะว่าเราเห็น commencer ตัวนี้แปลว่าเริ่ม re แปลว่าใหม่ อันนี้ผันในรูป futur simple เช่นกัน recommencera เราก็จะเริ่มต้นใหม่ L'homme est comme ça คือคนนะคะ l'homme ในที่นี้ก็คือจะแปลว่าผู้ชายก็ได้หรือว่าคนในทั่วๆไปก็ได้ค่ะ มนุษย์ทั่วๆไป มนุษย์ก็เป็นแบบนี้แหละ Et demain ça sera nous และพรุ่งนี้มันก็จะเป็นพวกเรา sera ตัวนี้มาจาก verbe être ผันในรูป futur simple เช่นเดิมนะคะพูดแล้วพรุ่งนี้มันก็จะเป็นพวกเรา les maîtres du jeu maître ตัวนี้แปลว่าเหมือน master หรือว่าผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะคะ les maîtres du jeu ก็คือเหมือนคนที่แบบ control อะไรอย่างเงี้ยค่ะคำว่า jeu ตัวนี้จะแปลว่าเกมนะคะ แต่นี้ก็คือเหมือนกับการเล่นคำว่าเป็นผู้ control เกมก็คือ control ชีวิตอย่างนี้ Un point c'est tout point เนี่ยจะแปลว่าจุดนะคะ เหมือนกับจุดเวลาที่เราเขียนประโยคแล้วจุดตอนจบเนี่ยก็แปลว่า point นั้นเหมือนกัน หรือจะแปลว่าคะแนนก็ได้ค่ะ ซึ่งในกรณีนี้เขาพูดถึง un point ก็คือเหมือนตอนจบนะคะ คือจบและจุดจบประโยคแล้วก็ c'est tout ก็แค่นั้นเองนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็ร้องท่อนฮุกต่อว่า S'aimer encore, danser encore, sourire encore, s'embrasser plus fort, pleurer encore, souffrir encore et tenir encore, mais chanter plus fort. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, ça fait du bien. La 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 แล้วเขาก็ลาลาไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีกริยาหลายตัวมากที่โมใส่สีเหลืองไว้ให้ค่ะ ตัวแรกเลยก็คือ s'aimer นะคะ s'aimer ก็แปลว่ารักกันนั่นเองค่ะ เป็น verbe pronominal เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นซึ่งกันและกันค่ะ Danser แปลว่าเต้นนะคะ ส่วนคำว่า encore ก็คืออีกครั้งนะคะ รักกันอีกครั้ง เต้นอีกครั้ง sourire แปลว่ายิ้มนะคะ sourire encore ยิ้มอีกครั้ง s'embrasser plus fort s'embrasser จะแปลว่ากอดหรือจูบก็ได้นะคะ plus มาก fort ก็คือแน่นๆ หรือแรงๆ นั่นเองค่ะ จูบกันหรือกอดกันแน่นๆ มากกว่าเดิมค่ะ Pleurer encore คือร้องไห้อีกครั้ง souffrir encore ก็คือแบบทุกข์ทนทรมานอีกครั้ง et tenir encore คำว่า tenir เนี่ยจริงๆแล้วจะแปลว่าถือหรือจับก็ได้นะคะ แต่ tenir จะแปลว่ายึดติดก็ได้ค่ะ แบบยึดติดกับอะไรสักอย่างเนาะ ยึดติดอีกครั้ง mais แต่ว่า chanter plus fort ก็คือร้องเพลงดังมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้นะคะ ça fait du bien สำนวน faire du bien faire แปลว่าทำ bien แปลว่าดีใช่ไหมคะ แต่สำนวนนี้ faire du bien ก็คือการทำให้รู้สึกดีค่ะ ça fait du bien มันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีนั่นเอง มันทำให้รู้สึกดี แล้วเขาก็ร้องเพลงต่อไปค่ะ อันนี้คือท่อนฮุกนะคะ เรามาดูท่อนถัดไปกันเลยค่ะ Il a fallu en arriver là pour qu'on se parle, qu'on recommence à s'amuser avec que dalle, pour qu'on s'appelle, qu'on se dise je t'aime, est-ce que t'as mal? Avec le temps, on retrouvera le temps et la morale. ตรงนี้นะคะท่อนตรงนี้ก็คือเหมือนเดิม Il a fallu en arriver là ต้องมาถึงจุดนี้ pour que เพื่อที่เราจะทำอะไรคะ คุยกันค่ะ se parler นะคะ ก็คือเป็นคุยซึ่งกันและกัน พวกที่เราจะคุยกัน qu'on recommence นะคะ ที่พวกเราจะเริ่มต้นใหม่นะคะ re เห็นไหม recommence เริ่มต้นใหม่ ที่จะทำอะไรคะ ที่จะสนุกนั่นเอง s'amuser ก็คือสนุกทำอะไรที่มีความสุขนะคะ กับอะไร กับ que dalle que dalle ตัวนี้นะคะ มีความหมายเหมือนคำว่า rien กับอะไรที่มันแบบไม่มีอะไรเลยนะคะ คือแบบมีความสุขได้ที่ต้องไม่มีอะไรเลยนั่นเองค่ะ pour qu'on s'appelle เพื่อที่เราจะโทรหากันค่ะ verbe ตัวนี้นะคะ s'appeler เราจะได้ใช้บ่อยเพื่อบอกชื่อใช่ไหมคะ je m'appelle ฉันชื่อว่า หรือว่าบอกชื่อคนนู้นคนนี้ แต่ในกรณีนี้จะสามารถบอกว่าโทรหากันก็ได้ค่ะ เพราะว่าประธานเนี่ยเป็น on เป็นพหูพจน์นะคะ โทรหากันซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ Qu'on se dise se dise ตัวนี้มาจาก verbe se dire ที่แปลว่าบอกกัน เพื่อที่เราจะบอกกันว่า je t'aime ฉันรักเธอ หรือว่า est-ce que t'as mal เธอแบบป่วยหรือเปล่า แบบเจ็บตรงไหนหรือเปล่านั่นเองค่ะ Avec le temps กับเวลาเนี่ย on retrouvera le temps et la morale เราก็จะพบอีกครั้งนะคะ trouver เนี่ยจะแปลว่าพบใช่ไหมคะ retrouver ก็คือการพบอีกครั้ง เวลาแล้วก็ la morale morale ในที่นี้จะแปลว่าศีลธรรมค่ะ สิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิด ซึ่งโมเข้าใจว่า ก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยเราก็คือไม่ค่อยได้คุยกัน แล้วก็เวลาที่จะมีความสุขเนี่ยก็จะต้องมีอะไรมาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ ไม่สามารถมีความสุขได้จากเกิดดาแล้วคือสิ่งที่ไม่มีตัวตนหรืออะไรไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้จะบอกใครว่าฉันรักเธอหรือถามเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นโมฆะนั่นเองนะคะ สิ่งที่ถูกก็คือให้เราเนี่ยคุยกันแล้วก็โทรหากันนะคะ บอกคนที่เรารักว่าเรารักเขานั่นเองค่ะ แล้วก็หาเวลาไปทำอย่างนั้นได้ แล้วเขาก็บอกว่า avec le temps ก็คือกับเวลาเนี่ยพอเวลาผ่านไปเราก็สามารถหาเวลาแล้วก็หาศีลธรรมทำสิ่งที่ถูกต้องได้นั่นเองค่ะ พอต่อจากท่อนนี้นะคะ ก็จะเข้าท่อนฮุกแล้วก็จะซ้ำเหมือนเดิมแล้วค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราได้เรียนคำศัพท์ได้เรียนสำนวนมากมาย ถ้าใครมีเพลงไหนที่ชอบนะคะ ก็สามารถเขียนบอกโมได้ในคอมเมนต์เลยค่ะ โมจะพยายามเลือกมาแปลให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ merci d'être là, à bientôt.